สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาชมข้าวโพดอีกคือเก่าครับ แปลงนี้ก็เป็นข้าวโพด เมล็ดพันธุ์นะครับที่เพิ่นเพิ่งปลูกนะครับได้ประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งว่าการปลูกของแปลงนี้เพิ่นปลูกลักษณะแบบใดนะครับใส่ระยะห่างส่ำใดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับนี่ครับ คือเพิ่นปลูกระยะห่างนี่หกสิบเซน นะครับระยะห่างของแถวข้าวโพดนี่หกสิบเซนนะครับซ้ำกันเบิดนะครับ บานนี้มา ตัวนี้นะครับ แถวนี้ที่เป็นระยะห่างสามสิบเซนนะครับเพราะว่าเพิ่นจะเอา แถวตัวผู้นะครับไว้ทางกลางนะครับ ตัวผู้ไว้ทางกลางเวลา มัน ออกดอกเนี่ยว่าแล้วเขาจะมีการ ไอ้พวกถอดยอดตัวเมียออกมันก็จะดึงตัวผู้ทิ่มบรรยามแบบนะครับ ระยะมันก็จะได้ซ้ำกันเบิดก็คือหกสิบนะครับเพราะว่าแถวนี้ แถวนี้พอมัน ออกดอกนะครับ ได้เต็มที่แล้วบัดนี้ห้าก็จะถอนออกนะแถวตัวผู้ถอนออก นะครับถอนออกตัวนี้ปุ๊บมันก็จะได้ระยะห่างให้กันหกสิบเซน นะครับนี่เป็นคือเทคนิคที่เพิ่นปลูกข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์เพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้นะครับ ส่วนระบบน้ำนะครับตัวนี้เพิ่นใส่ระบบน้ำแบบ ไอ้สปริงเกอร์ นะครับ กำลังวางท่อสปริงเกอร์นะครับพอแล้วกำลังวางนะครับ ก็แล้วแต่คนสะดวกนะครับบางคนก็ใส่แบบระบบสายน้ำหยดนะครับแต่ว่าตัวนี้เพิ่น มีสายมีท่อสปริงเกอร์เก่าเพิ่นก็ใส่แบบเก่านะครับพอแล้วก็วางท่อเมนไปไปสุดไปเลยครับ วางท่อเมนไปนะครับ นี่ปลูกไปหลายหลายไร่กันนี่ครับนะครับ แต่ก่อนแปลงนี้นะครับที่ผมมาถ่ายแต่ก่อนนี่เพิ่นจะเฮ็ดข้าวโพดแบบ แบบเมล็ดพันธุ์นะครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เพิ่นมีการเปลี่ยนแปลง ผมก็เลยสอบถามเบื้องต้นเพิ่นว่า เป็นหยังคือเปลี่ยนมาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับเพราะว่าปีกายนี่ ราคาข้าวโพดมันบ่ค่อยดีนะครับผลผลิตมันบ่ค่อยดีนะครับ เฮ็ดออกมาแล้วมันก็บ่ คุ้มค่ากับแรงที่เฮาลงไปปานใดนะครับ มันบ่สู้คนที่เขาปลูกแบบเมล็ดพันธุ์นะครับคือแบบนี้เพิ่นเอา ในเอายาเอาปุ๋ยมาให้นะครับตัวนี้เขาประกันราคาเขารับซื้อคืนนะครับ ตัวนี้ก็ได้จังไดก็เฮ็ดก็ได้ราคาที่เพิ่น ตั้งไว้นะครับเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนแบบนี้นะครับ อย่างเช่นแปลงนี้เพิ่นก็ประกันอยู่ที่ราคา รับซื้อคืนนี่ประมาณกิโลละสิบเก้าบาท นะครับพอเราปลูกไปแล้วก็สิมีเซลล์มาคอย มาให้คำแนะนำนะครับว่า เอ่อจะฉีดฮอร์โมนช่วงใดนะครับจะใส่ปุ๋ยช่วงใด นะครับถึงตอนนี้พ่อเพิ่นปลูกมาได้ ประมาณอาทิตย์นึงกว่าๆนะครับกำลังฉีดฮอร์โมนนะครับ นี่นะครับเพิ่นก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ พวกยาพวกฮอร์โมนตัวนี้ก็บริษัทเมล็ดพันธุ์นะครับให้มานะครับให้มา นะครับ ก็มีการฉีดนะครับ บ่ทันได้ให้น้ำให้หยังไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นฉีดฮอร์โมนไปก่อนนะครับนี่ระยะซ้ำนี่ นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตแปลงนี้ให้ให้ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเพราะว่า มันใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้มันยังบ่ทันใหญ่นะครับนะครับ นี่มันกำลัง เป็นแถวนะครับการงอกของมันเนี่ย เพิ่นก็จ้างพี่น้องเขา เอมาปลูกให้นะครับยู่ให้ ก็เกิดแน่บ่เกิดแน่ก็มีครับก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางหม่องก็เห็นเป็นช่องว่างนะครับนี่ตัวนี้ ช่องว่างมันก็บ่ได้เกิดเสมอกันเบิดปานใดนะครับ ครับพอเพิ่นก็ปลูกหลายครับอยู่นี่ประมาณ ห้าหกไร่นะครับปลูกแบบ ง่ายๆเลยครับแค่แท่หน้าเพิ่นก็ ขุดออกนะครับเพื่อจะเฮ็ดร่องน้ำระบบน้ำนะครับปลูก พูดครับ ซุ่มปลูกใหม่ก็มีซุ่มปลูกก้อนก็มีนะครับ ปลูก เรื่อยๆนะครับนี่เป็นอีก ตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งนะครับที่เป็นเฮ็ด เกี่ยวกับข้าวโพด นะครับแบบ ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับนี่กำลังนิยมหลาย อยู่โซนของทุ่งเทิงนี่เพิ่นจะปลูกแบบนี้หลายนะครับเพราะว่ามีบริษัท เพิ่นมาติดต่อนะครับ เฮาก็ไปลงทะเบียนนะเพิ่นบัดยามนั้นว่า เฮาสิปลูกหลายปานใดนะครับสิใช้ เงินลงทุนปานใดนะครับเพิ่นก็ออกให้เบิดทุกอย่างนะครับ เบิดทุกบาทเบิดทุกสตางค์นะครับเพิ่นออกให้เบิดนะครับ บางคนก็เอา หกเจ็ดหมื่นเป็นแสนก็มีนะครับแต่ว่าบัดตอนขายเพิ่นจังสิหักเอาคืนนะครับสำหรับคนที่บ่มีทุน ก็มาเลือกปลูกแบบนี้ได้ครับก็เป็นอีกทางเลือกทางเลือกหนึ่ง นะครับสำหรับการปลูกข้าวโพด อาหารสัตว์ นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นแบบ ข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์นะครับตัวนี้บ่ได้ บ่ได้ขายในมันนะครับให้มันอันนี้แต่เพิ่นสิซื้อเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์มันนะครับของบริษัทแต่ละบริษัทมันก็มีหลายบริษัทครับพี่น้อง แล้วแต่เราจะเลือกเอาว่าบริษัทใดนะครับแต่บริษัทก็ให้ ราคาประกันบ่คือกัน นะครับบางหม่องก็ให้สิบแปดบาทสิบเก้าบาทยี่สิบ สามสิบก็มีนะครับบ่ซ้ำกันนะครับแต่ละแปลง ขึ้นอยู่กับเซลล์กับบริษัทที่เราติดต่อนะครับ ถ้าพี่น้อง มามาโซนนี้ก็ที่เห็นพี่น้องเพิ่นปลูกแบบนี้หลายนะครับ เพิ่นจะมีการ ติดต่อกันตั้งแต่ช่วงหลังเกี่ยวก่อนเกี่ยวข้าวนะครับเพิ่นสิ ติดต่อกับบริษัทลงทะเบียนไว้นะครับเขาก็จะเอามา มาอบรมมานัดหมายกันว่าสิไปเอาเมล็ดพันธุ์อยู่ไสบ้านใดนะครับก็จะมีการนัดแนะกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับมันบ่ทันใหญ่ปานใดครับมันยังบ่ทันเห็นชัดเจนให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน นะครับนี่เพิ่นเพิ่งปลูกไปได้อาทิตย์กว่าๆนะครับ บ่ทันได้รดน้ำระบบน้ำก็หั้นก็ว่างไว้นะครับน้ำบ่ทันได้ รดเลยเพราะว่าการปลูกแบบนี้ บ่ต้องเฝ้ารดน้ำมันครับ เดือนแรกนี่แทบจะบ่ได้รดก็ได้ครับนะยี่สิบห้าถึงสามสิบมื้อนี่ครับบ่ทันบ่ทันถือน้ำเลย นะครับให้มันใหญ่ขึ้นมาเป็นเดือนหนึ่งผมจึงรดน้ำมัน เราก็จะฉีดพวกฮอร์โมนแหน่กับฉีดพวกไอ้ ยาฆ่าหญ้าไปก่อนนะครับนี่ อย่างตัวอย่างเนี่ยแปลงเนี่ยคือยาก็บ่หลายเด้ครับนี่ เกี่ยวเขาแล้วมาเพิ่นก็ไถกบต่อเฟืองเลยนี่ครับ นี่เห็นต่อเฟืองกากสากอยู่นะครับ นี่ สังเกตว่าไอ้ข้าวโพดตัวผู้นี่มันสิงามกว่าตัวแม่นะครับ นี่คือยังแถวนี่ครับมันจะเห็นชัดนะครับมันสูงกว่าหมู่ นะครับลักษณะใบมันก็สิ ชันตั้ง บ่อันนี้ เวลามันใหญ่ขึ้นมาเด้อพี่น้องจะสังเกตเองว่ามันใบมันบ่คือกันกับตัวเมียนะครับ เป็นหยังเพิ่นก็ปลูกอันสลับแถวจังซี่นะครับเพื่อว่า บ่ให้มันกลายพันธุ์นะครับให้มันได้พันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ การปลูกแบบนี้เขาวิจัยมาแล้วครับบริษัทมันนะครับเขาวิจัยมาเรียบร้อยแล้วเขาเลยต้องให้การให้มีการปลูกแบบนี้เห็นบ่ครับ นี่สังเกตเบื้องแถวนี่ครับแต่แถวตัวผู้นะครับ มันจะงามกว่าตัวเมียนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับฝากพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้มันงามกว่านี้ที่มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องมาอีกครับ คลิปนี้พอครับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ